ข้อดีของการมีแฟนเล่นเวท ข้อที่ 1 เป็นคนที่มีระเบียบวินัยมาก การสร้างกล้ามเนื้อด้วย weight training นั้นจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานมาก เพราะฉะนั้นคนที่สามารถเล่น weight training ได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีวินัยสุดๆ 2. เป็นคนที่มีความอดทนสูง การเล่น weight training จะต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก จะเป็นเรื่องน้ำหนักในการยกระเบียบวินัยในการเล่น หรือว่าจำนวนครั้งในการเล่นทุกอย่างล้วนอาศัยความอดทนทั้งหมดเลยค่ะ ข้อ 3 ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีสำหรับคนที่เล่น weight training นั้นจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพอาหารการกินเรื่องโภชนาการด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่น weight training จะเป็นคนที่ healthy สุดๆเลยค่ะ ข้อ 4 ดูแลคนที่รักและคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเช่นกัน คนประเภทนี้เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดดีมาก เมื่อเขารู้ว่าเขาจะรักและดูแลตัวเองอย่างไร เขาก็จะรู้วิธีว่าเขาจะดูแลคนที่รักและคนรอบข้างอย่างไรด้วยเช่นกันค่ะ 5. สามารถทำกิจกรรมอื่นๆ ร่วมกับคนอื่นได้เป็นอย่างดี ในเมื่อเป็นทั้งคนที่มีวินัย มีความอดทนสุขภาพดี ดูแลคนอื่นได้ดีขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆกับคนอื่น เขาจะทำได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตและการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ขอตัวไปหาแฟนเล่นเวทกันนะ บาย.